ในเนื้อหานี้นะครับก็จะพูดเรื่องฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นี่คืออะไรนะครับ ต้องย้อนอดีตก่อนนะครับ ข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่เป็น มีความสร้างความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างตัว entity นะครับ ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลของ database นั่นเองครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ย ก็ ถูกคิดค้นนะครับ มาตั้งแต่ปี 1970 นะครับ แล้วก็ยังใช้จนมาถึงปัจจุบันนะครับ 40 50 60 70 80 ปีนะครับ ผมว่าในอนาคตก็ยังใช้อยู่นะครับ สรุปแล้วเนี่ยความหมาย ของข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ ก็คือการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ ที่มีความซับซ้อนกันนะครับ มีความสัมพันธ์กันนะครับ มีการโยงเส้นข้อมูลกันนะครับ อย่างที่เราเรียนไปตั้งแต่บทแรกๆนะครับ ก็เช่นข้อมูลจากตรงนี้ entity นี้นะครับ โยงมาหาตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น one to many many to one อะไรแบบนี้ครับ โยงหากันนะครับ ก็เป็นข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ ต่อมานะครับ มาดูองค์ประกอบของข้อมูลเชิงสัมพันธ์ดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ อันแรกครับ data structure นะครับ ก็คือ โครงสร้างของข้อมูลนั่นเองครับ data structure นะครับ ก็เป็นพวก entity กับ attribute นั่นแหละที่เราเรียนไปนะครับ ก็มีแถวนะครับ มีแถว มีคอลัมน์นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยหลาย ๆ อันนะครับ ประกอบไปด้วยหลาย ๆ อัน มาต่อต่อต่อกัน โยงกันนะครับ หากัน นะครับ โยงกันไปเรื่อยนะครับ นี่คือโครงสร้างของฐานข้อมูลนะครับ ต่อมาก็เป็น data manipulation นะครับ หรือว่า SQL นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษานะ เป็นคำสั่งนะ เป็นคำสั่งหรือเป็นภาษาเนี่ยแหละ ที่เรียกข้อมูลในพวกนี้ออกมานะครับ เอาข้อมูลจากตรงนี้มาใส่แถวที่ 1 เอาข้อมูลจากตรงนี้มาใส่แถวที่ 2 เอาข้อมูลจากตรงนี้มาใส่แถวที่ 3 นะครับ ก็คือเอาข้อมูลนะเขียนคำสั่งนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นข้อมูล ตามโครงสร้างนะครับ อันสุดท้ายครับ Data Integrity นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการควบคุมนะครับโครงสภาพของข้อมูลนะครับ ก็คือใช้ในการควบคุมนะครับ ว่าให้ข้อมูลนะมีการคงสภาพนะครับ ข้อมูลทั้งหมดมีการคงสภาพนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกำหนด หรืออาจจะเป็นกฎเกณฑ์นะครับ ในการใช้ตัวฐานข้อมูลนะครับ เพื่อมันไม่ให้มันผิดประเด็นไปหรือว่าให้มันเสียหายนะครับ หรือว่าไปใช้ในผิดประเภท ต่อมานะครับข้อดีของฐานข้อมูลนะครับเชิงสัมพันธ์ก็คือ มันอาจจะเขียนยากนะครับแต่เวลาใช้งานเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับ ที่จริงเราก็เคยเรียนไปตั้งแต่บทก่อนๆแล้วนะครับ มีเครื่องมือที่สร้างที่หลากหลายนะครับอย่างที่บอกครับเครื่องมือในการสร้างฐานข้อมูลมันมีเยอะนะครับ มีหลากหลายนะครับ หลายราคาด้วยนะครับแล้วแต่ คนใช้นะครับว่าจะใช้งานเป็นไหมนะครับ ต่อมาครับทุกเครื่องมือเนี่ย ใช้ภาษา SQL กันหมดเป็นสากลนะครับเป็นสากล ต่อมาครับก็คือเรียกใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยมันคล้องจองกันนะครับทำให้ข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ยเป็นฐานข้อมูลที่น่าใช้นะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องคีย์หลักกับคีย์รองนะครับ คีย์หลักในคีย์รองเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับคีย์หลักก็คือเป็น primary key นะครับส่วนคีย์รองก็เป็น foreign key นะครับ ตัวคีย์หลักคีย์รองเดี๋ยวจะปฏิบัติให้ดูนะครับว่าไอตัวคีย์หลักคีย์รองเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ตัวคีย์หลักนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้นะครับสมมติว่าเป็นตาราง นะครับ เก็บข้อมูลนักเรียนนะครับเก็บข้อมูลนักเรียน ก็จะมีลำดับถูกไหมครับ แล้วก็มีชื่อ นะครับมีชื่อมีนามสกุลมีเบอร์โทรถูกไหมครับ ต่อมาเนี่ย ก็มีตารางหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมา ก็เก็บข้อมูลนักเรียนเหมือนกันนะครับแต่จะเป็น ค่าเทอมเป็นข้อมูลค่าเทอมนะครับ อันนี้เป็นค่าเทอม ตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปกรอกชื่อนักเรียนลงไปแล้ว นะครับโดยเราจะอ้างอิงจากรหัสนักศึกษาก็ได้ครับเช่น ตรงนี้เป็นรหัสนักศึกษานะครับช่องแรกเป็นรหัสนักศึกษาเป็นคีย์หลัก นะครับรหัสนักศึกษาเป็นคีย์หลักนะครับ เสร็จแล้วเราก็รหัสนักศึกษาเนี่ยใส่มาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นคีย์หลักนะครับพอรหัสนักศึกษาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ด้วย นึกออกไหมครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นคีย์รองทันทีครับ เป็นคีย์รองทันที นะครับตรงนี้ก็เป็นเลยค่าเทอมที่1ค่าเทอมที่2ค่าเทอมที่3ค่าเทอมที่4ค่าเทอมที่5ค่าเทอมที่6อย่างนี้ออกมาเลยได้เลยนึกออกไหมครับ โดยมันก็จะอ้างอิงมาเลยว่ารหัสเนี้ยมีชื่ออะไร คราวนี้เราอยากรู้ว่ารหัสนี้ชื่ออะไรเราก็จะใช้คำสั่ง SQL ครับ ในการ read ออกข้อมูลออกมานะครับว่ารหัสนี้ชื่ออะไรคราวนี้เราก็จะไม่ต้องเขียนแล้วนะว่า มีชื่อมีรหัสนักศึกษามีชื่อมีนามสกุล มีเบอร์โทรแล้วก็เป็นค่อยเป็นเกรดทีหลังไม่ต้องแล้วเพราะว่ารายชื่อนักศึกษามันอยู่ในตารางนี้อยู่แล้วนึกออกไหมครับ เราแค่เอารหัสนักศึกษาเนี่ยใส่เข้ามาในตรงนี้ นะครับแล้วก็โยงคีย์หลักคีย์รองเอานะครับเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง คราวนี้เรามาดูข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ คราวนี้เราจะไม่ได้ใส่ในโปรแกรมที่เป็นฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ แต่เราจะมาทำให้ดูใน Excel นะครับ เพราะว่าถ้าไปใส่ในฐานข้อมูลตรงๆเนี่ย ในฉบับเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวก็จะงงนะครับว่ามันทำงานยังไง ตัวนี้ครับก็จะเป็น นี่ครับชื่อ field นะครับ ก็มี ID นะครับ อันนี้เป็นชื่อ field นะ เนี่ยพวกเนี้ย ID name แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ อันนี้ผมพิมพ์เป็นภาษาไทยให้ดูนะ ปกติแล้วจะมีแค่อันเดียวนะ มีแค่อันเดียว แต่นี้พิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะ มันคือรหัสนักศึกษาชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใน field นะครับ ในข้อมูลนี้ก็จะเป็น Data นะครับ Data แถวที่ 1 เป็น Record แถวที่ 1 Record แถวที่ 2 นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็น Record ไปครับ อันนี้ก็จะเป็น field ของแถวที่ 1 นะครับ ประมาณนี้ ข้อมูลเชิงสัมพันธ์นี่คือยังไงนะครับ ก็คือสมมติว่าเรามีอีกนะครับ มีอีกอันหนึ่ง ผมสร้างมาอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ ผมสร้างมาอีกอันหนึ่ง เราขยายก่อน นะครับ ก็มี ID นะครับผมสร้างมาอีกอันหนึ่งมี ID นะครับ เดี๋ยวขยายก่อน ก็มี ID นะครับ ก็คืออันนี้เลย ID แล้วก็มีชื่อ มีเบอร์โทร สมมติว่าเป็นเก็บค่าเทอมนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าเทอมนะครับ ค่าเทอมที่1นะครับ ค่าเทอม1ค่าเทอม2ค่าเทอม3ค่าเทอม4นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเก่าแบบข้อมูลแบบไม่มีเชิงสัมพันธ์นะครับ เราก็ต้อง Copy ไอ้พวกนี้ออกมาถูกไหมครับ ก็มีเลขนักศึกษาชื่อแล้วก็เบอร์โทร แล้วก็เป็นค่าเทอมที่ 1 2 3 4 ไปนะครับ ใส่ข้อมูลตรงนี้ไป แต่ข้อมูลเชิงสัมพันธ์เนี่ยเราตัดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ เนี่ยออกไปได้เลย ก็คือมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ เอาแค่ ID มาก็พอ นะครับนี่ครับเอาแค่ ID มาพอ เพราะว่าใน ID เนี่ยมันถูกผูกด้วย ชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ชื่อและเบอร์โทร แสดงว่า ID เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับจำได้ไหม ID เนี่ยก็จะเป็น primary key ก็คือคีย์หลักนะครับ ส่วน ID นี้ก็จะเป็นคีย์รองนะครับ เป็นคีย์รอง นะครับ ถ้าพิมพ์ 3333 เนี่ยนะครับ33 ออกมาปุ๊บ แสดงว่าข้อมูลใน 33 ก็มีชื่อกับเบอร์โทรเนี่ย มันก็จะตามมาด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ ในนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่ในนี้ นี่ก็คือฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือว่าการเชื่อมความสัมพันธ์ของฐานข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น ในหัวข้อคีย์หลักแล้วก็คีย์รองนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคีย์หลักนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคีย์รอง